สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลิน เจริญสุข จบจากโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่ง เป็นตัวแทนนักเรียน1/3ค่ะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 จบจากโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่ง แผนการเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ กิจกรรมที่ผ่านมา 1. กีฬาสีค่ะ กีฬาสีเป็นทั้งพี่สีและน้องสีค่ะ ตอนม.6 รับบทเป็นพี่สีค่ะ เล่นทั้งวอลเลย์บอล ฟุตบอล เปตองค่ะ กิจกรรมที่ 2 วันสุนทรภู่หรือวันภาษาไทยของธีรการค่ะ วันสุนทรภู่รับบทเป็นการแสดงสารคดีค่ะ 3. ค่ายพี่เพื่อน้อง ค่ายพี่เพื่อน้องคือค่ายที่รุ่นพี่ที่จบไปแล้ว แนะนำในการเข้าต่อของรุ่นน้องค่ะ 4. ได้ไปแสดงรำพัดจีนที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะ ได้เป็นระดับชมเชยค่ะ ขอบคุณค่ะ